สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักและเคารพครับ <laughs> สุมยา Channel นะครับเด้อมาพอกับลูกๆอีกแล้วนะครับคุณพ่อคุณแม่คุณอาคุณดาคุณป้าคุณลุงอาวอาป้าแล้วก็พ่อตู้แม่ส่วนพ่อปู่แม่ย่าต่างประเทศอเมริกาไต้หวันฮ่องกงเมื่อเลยครับ <laughs> เกาหลีใต้เกาหลีเหนือนี่ครับเด้อที่เบิ่งพออยู่ขณะนี้ ท่านโดยเฉพาะอย่างยิ่งสปป.ลาวเลยครับบ้านพี่เมืองน้องของพ่อสุมยา เป็นที่พ่อที่ฮักที่สุดเลยครับคือสปป.ลาวพ่อเคยไปอยู่พุ่นเด้อลูกแต่เคยไปแสดงอยู่พุ่นสมัยเป็นหนุ่มเป็นแน่น <laughs> สมัยลอยๆอยู่พุ่นว่า <laughs> เป็นพระเอกอยู่คณะ หลายคณะเลยครับตอนนั้นมาลำอยู่แถวเมียงทองเมียงห้ำหมดเลยครับความจากเมียง จะไปเลยไปทันเลยครับสมัยนั้นในย่างขวบบ่ได้ครับเป็นที่เป็นโขดหินบ่มีน้ำไหลนะครับน้ำไหลลอดพื้นนะ <laughs> ไปลำน้ำยามเดือนห้าหรือว่า <laughs> เดือนมันที่น้ำคงเขาขึ้นแห้งก็บ่ได้ไป นั่นแหละครับมื้อนี้ก็ท่านพี่ป้าน้าอา มื้อนี้เด้อมา เว้ามากล่าวของเก่าๆแก่ๆเป็นต้นว่าแลจังซี่เทศจังซี่นะครับหมอลำจังซี่เป็นของพ่อสุมยาล่ะ พญาจังซี่ว่าเป็นคำโกงคำกร ยุคสมัยเดียวนี้มันเปลี่ยนแปลงไปจังซี่สังคมไทยต่างกันเข้าจี้คิดเบิ่งตี้ลุงป้าตายายคิดเบิ่ง เดี๋ยวนี้เด้ออายุบ่ทันถึง13ปีซ้ำหน้าเด็กน้อยก็แต่งงาน13ปีพากันย่างเที่ยวบ้านแซวบ่าวแซวสาวบ่พอเข้าเล่นน้ำกันซ้ำจำนางอาหนังโป้วิดีโอพากันเปิดเบิ่งสถานบันเทิงเป็นซื่อให้เด็กน้อยก็ลื่นคล้องแล้วเที่ยวแล้วก็ไปท่องได้ระวังศึกษาเป็นระยะตามมาแม่นเป็นเด็กน้อยก็มีเด้ <laughs> นั่นแหละครับ เอาพ่อแม่คอยทางบ้านก็หาเงินนำส่งซะแล้วความประสงค์อยากให้เรียนรู้วิชาซะแล้วลูกแต่ลูกเต้านั่นน่ะก็บ่คิดทวนดู ครูสอนปันใดบ่ใส่ใจสาซ้ำหมู่สักน้ำไปเล่นกลางคืนกลางค่ำเที่ยวน้ำเทกน้ำบาพองนั่นเห็นแล้วก็อ่อนใจได้ใส่เสื้อสั้นสายเดียวโซ่เคียงลูกผู้หญิงพ่วงว่องพองเมาเป็นนายผู้ใส่หันมาเขากระจับกันเป็นครูเด้ความหูมีตัวฟ้าก็เอาไว้บ่ฟังบ่มียับมีหยั่งคิดมวนตั้งกามตัวผลธรรมะคือกรรมที่ทำเอาไปไปของหูเห็นมาครั้งแน่โลกเอ็ดมาเรียนแง่คนทางแก้กันแม่นตายก็มีเด้ <laughs> นี่นะครับมันก็เป็นส่วนก็เป็นเบิดนะครับเพราะว่าคนเฮาเนี่ยก็มีผู้ดีผู้ชั่วธรรมดาของโลกของเฮานะครับเนาะมันบ่คือนั่นเด้บ่คือที่แน่นอนจริงแจ้งจริงจังอิหยังคนดอก เพิ่นว่าคุณนาคุณนาเด้อลูกหลาเอ้ยคุณนาคุณนาคุณบิดรมารดาคือคุณประเสริฐสัวเฮาสิได้เกิดเพิ่นสร้างเพิ่นสรรเทิงกลางคืนกลางวันเพิ่นสร้างเพิ่นคอ บ่ว่าแม่ว่าพ่อโลภเพชรอารมณ์ค่อยเฮาผสมมักแตงมักเต้าถือห้าย่ำเศร้าแม่หักแม่วินส่วนผู้พ่อก็แลนาแนวกินสมเสียวมาให้เพิ่นว่า ครบ9 เดือนท้องก็ใหญ่ก็ไปคลอดโรงพยาบาลส่วนผู้พ่อออกไปฟังอาการนั่งอยู่ข้างนอกบ่ทันโดนได้ยินหมอเอิ้นบอกคลอดแล้วเด้อคลอดลูกเป็นชายพ่อก็ดีใจหลายลูกเขาหอมลูกแล้วส่วนผู้แม่นี่เด้อจากน้ำเหียน้ำมูกสายแง่สายยิ่งสิเป็นยิ่งเลยสายแม่ดมแม่กอดซัวแม่เพิ่นสิกอดแม่เบ่งแม่ยันเด้เอ็นใหญ่แม่ก็ขาดร้อยเอ็นน้อยก็ขาดพันลูกเอ้ยพ่อกับแม่หักลูกยังมาหันบ่มีแนวเปรียบคุณพ่อแม่เพิ่นเทียบซ้ำผู้ซ้ำผายเด้อเปรียบแผ่นดินแผ่นฟ้ากะบ่ทอคุณโน พ่อแม่นี่เด้อคือต้นโพให้ลูกต้นนมมาพ่อแม่เพิ่นจมเอิ้นด่าออกเสียงพวกลูกๆก็จะได้ไปเถียงนั่นแหละคือพ่อแม่ด้วย เป็นผู้ต่อสายแห่เฮาเป็นตนเป็นตัวอย่าสิมีโมโหพ่อแม่บอกให้ปัดเป่าออกขาดเหตุและผลนะลูกเด้อ <laughs> นี่เป็นความบอกความจาของพ่อสุปัญญาเลยครับจะมาในสายนี่แหละครับเนาะ จังก็เป็นการ ที่แหล่ทวนมาจังพวกแหล่ไขวัดนกเนี่ยแหล่กองทุนหมู่บ้านละล้านเนี่ยครับก็ล้วนแต่พ่อเหย้าได้แปลงไว้ให้ลูกให้หลาน บัดนี้แหล่ไขวัดนกนี่ <laughs> ฉันยังพรรณนาเรื่องโลกไม่สกกามปกนั่นคือไข้หวัดนกซากันกลัวยาน แถวอีสานเหนือใต้ย่านหลายสัตว์มีปีกย่างหลีกไกลกะบ่ได้ย่านเอาไข่มาใส่เฮา นกเขาเลี้ยงเอาไว้เติดปุ่มมาเปิดตุ้มปล่อยบ่มีแพงเขาตาแดงเขาจะว่าปล่อยหนีไปจากตุ้มพ่อใหญ่ทุ่มแม่ใหญ่อ่านย่านหลายจนโตสันไข้หวัดนกนั้นสำคัญหากไปติดเสือแล้วบ่ยังข้างแผ่นดิน เห็นและยุงแมงวันนี่กะเป็นสัตว์ที่มีปีกก่อนสิกินก็ให้ต้มสุกแล้วจังบ่เป็น แม่นอนเว้นแม่เป้งแม่กินให้กี่โปมโมมเข้าปากกับบ่ได้สุกใหม่จังคอยกิน แมงต้านทานโลกได้คือเพิงแตนและแม่ตออันนี้หมอเพิ่นบ่ห้ามกินดิบได้แห้งดี เพราะว่าไก่ว่านี่เป็นสัตว์ที่มีปีกหลีกหนีไปให้มุมโบราณเอาเอิ้นโลกหาพญาครุฑนางมโนลาอีกเครื่องบินหมูนี่ลกขนปิงจังคอยกินส่วนแป้นปีกขั้นอยากหลายให้ฟักแป้นก็มีปีกเดียวส่วนแป้นปีกขั้นอยากหลายให้ฟักขัวสุกสะเกินจังมาท่านเกิดอาการวิ่งเวียนเสียดจุกงอดินธาตุน้ำขาวตากระต่ายบินนั่นก็กินบ่ได้เพราะว่ามันมีปีกเขาจับข้อเนี่ยใคร สิบ่หยังหลวงปู่โกอยู่บ้านบิณฑบาตก็บ่ได้บินไปไสมิดสิลี บ้านนี้ตั้งบ้านใหม่ว่าพระมีปีกบินแบบว่ามาบ่อยากคำว่าบิณฑบาต หัวกับหัวพอเด้อ ฟ้าบินมากวันนี้ไม่บินทบาทเนี่ย อันนี้เนอะขอเตือนพวกสตรีมีสิทธิ์เป็นโรคอันนี้หลายหายกว่าผู้ชาย เพราะว่านางนี่ได้สอบใส่รุ่นมีปี หลีกเอาเด้อลุงและป้ากินเปียงท่าไปก่อนเด้อ เอ้ยนะ อันนี้ตีข้องเด้นี่ เจ้าของว่า กลมๆมันเป็นม้วนๆละคือกระดงแต่ว่ามีฟีอยู่กลางนะ จุ่มมัน จุ่มข้อง บางคนว่าสมมติมาท่องเป็นฝีแม่เนี่ยจุ่มข้อง นั่นแหละครับเพราะว่าคนเฮาเนี่ยมันบ่คือกันนี่ไก่วันนกสมัยนั้นเนาะ กองทุนหมู่บ้านละล้านเนี่ยพ่อก็เคยเหลืออยู่เด้ กองทุนละล้าน วัดนี้ฉันอยากพันละนะเรื่องกองทุนสาเกินเงินหมู่บ้านละล้านมาจาตานในทานฟัง ผู้จังหนึ่งเขียดหน้าเข่งอึ้งตึงเอ็นคอพึ่งปานคอหาน เขียดให้กรรมการว่าเขาให้ยืมหน่อยเจ้าเห็นคอยเป็นจังใด ยืม 20,000 เจ้าสิมาให้คอย 2-3,000 มันคือบ่งัวมันแพงกะดอกเขาขายกันโต 20,000 ทำสัญญาคำประกันแตกวึนวึนซื้องัวเลี้ยงอย่างเดียว นายกเพิ่นบ่แม่นคนคิดเลี้ยวเพิ่นนั่นเปิดไฟเขียวเจ้าอย่าเว้าไปทั่ว ข่อยสิไปซื้องัวจักสองแม่ มาเลี้ยงไว้ยามใส่จังสิขายอ้ายทิศสายอ้ายทิศแหลบลุ่งกันหาหัวแปรสามคนนี่ 60,000 กว่า พ่อแม่เอ้ย เป็นอะไรก่อน พ่อแม่เอ้ยได้มาแล้วผัดบ่ไปซื้องัวตามสัญญาที่ว่าไว้เป็นงัวน้อยดื่มน้ำมัน <laughs> มาได้ใส่นะ แม่ใหญ่พันนาน้อยพวกเต่าอินเต่าหอยสัญญาคำตั้งจับใจยืมไปค้าไปขายพวกสมตำไก่ย่างสตางเข้าสู่วันกรรมการก็เลยให้ดีใจหลายจนโตสันโอ้ยได้มาแล้วมาซื้อทองลูกประพานมาเสียข้ออวดยองเสียงงัวห้องกลางบ้านกะบ่มี คันแม่นเป็นจังสี่ข่อยนี่บ่อยากเว้าหิวพ่อปานหาเหาเห็นหัวโปกพ่อสว เอ้ยเครียดให้อบตสั่งหอดผู้ใหญ่บ้านกายไก่กะบ่ถามยามเอาเงินนั่นเนาะเพิ่นก็หัวยามยามทั้งใจก็สดชื่นยามนั่นเด้อยามเพิ่นเรียกเงินคืนหายืมใส่ก็บ่ได้หาเศร้าใส่ก็บ่ได้ หาเฮ็ดหยังก็บ่ได้เลยนาน้อยสามปาโลด หึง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 ทั้งวัดกะตีพระทั้งวัดเนี่ย นี่แหละครับลูกเต้าเหล่าหลานนี่ครับ สุปญญาชาแนลนี่ครับขอให้ลูกที่มาเมืองมาฟังพอมีอายุวันนะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเด้อนี่ครับ ต่างประเทศก็ดีลูกเด้อสปป.ลาวเด้ครับที่เบิ่งกำลังชมพ่อย่าอยู่ขณะนี้ก็ขอขอบคุณเด้อ คุณพ่อคุณแม่ยังกะสร้างเด้อฮักกันแพงกันเด้อ มาหาแวกันในเฮานี่ล่ะว่าน้องมีหยังดอกมีแต่ความดีความชอบความฮักความแพงแต่พ่อแต่แม่นั่นล่ะยิ่งยื้อฮอดกันอยู่บ่เศร้าเด้ออ่ะมื้อนี้สมควรใจเวลาเด้อครับเด้อพอสุปัญญากล่าวคำว่าสวัสดีครับ